สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทางบ้านทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆในเพจเทรดสั้นทองคำไทยแลนด์นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่ติดตามผมจากทางหน้า Facebook นะฮะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนัทนะฮะ ผมเป็นผู้ดูแลเพจนะฮะ แล้วก็เป็นผู้วิเคราะห์กราฟในเพจเทรดสั้นทองคำไทยแลนด์นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง แจ้งก่อนว่าทางผมนะฮะไม่ได้มีเจตนาชักจูงนะฮะหรือว่าชักชวนในการลงทุนใดๆนะครับ ทางผม แค่วิเคราะห์กราฟนะครับ วิเคราะห์กราฟ วิเคราะห์แนวทาง แล้วก็ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยากมาพูดสักหน่อยฮะอยากมาพูดประมาณ 3 หัวข้อหลักๆนะฮะ หัวข้อแรกก็คือทำไมนะฮะทำไมเราถึงมาเทรด Forex นะฮะ ก็หลังจากที่ผ่านมาสภาวะ เรียกว่าบ้านเมืองเราดีกว่า ปัญหาที่ผ่านมาบางคนก็เวลาว่างเยอะเกิน บางคนก็อยากหารายได้เสริมนะฮะ บางคนก็อยากมี อยากทำอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าการเทรดฮะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะที่ทำให้หลาย ๆ ท่านก็มีกำไรนะฮะมีกินมีใช้กับการเทรดนะครับ หลาย ๆ ท่านก็ฝึกเกี่ยวกับการพัฒนาเกี่ยวกับอัลไซเมอร์เกี่ยวกับสมองก็ถือว่าดีครับ ถือว่าเป็นผลดี ก็หลาย ๆ ท่านก็เข้ามาเพราะว่าความโลภความอยากได้นะฮะแบบโอ้ยอยากเทรดวันนี้อยากรวยเลย ฉันอยาก โอ้มีนั่นมีนี่มีนู่น อันนี้คือไม่แนะนำครับ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาเทรดเนี่ยผมจะแนะนำบอกว่า ถ้าวันนี้คุณเข้ามาเทรดนะฮะ อยากให้คุณมองการเทรดเนี่ยเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง และเป็นการลงทุนในระยะยาวนะฮะ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมาลงทุนโอ้ยฉันอยากปิดออเดอร์แบบชั่วโมงต่อชั่วโมงโอ้ถามว่าเครียดไหมฮะ เครียดใช่ไหมฮะ โอ้โห บางคนแบบว่าเอ้ยวันนี้ฉันต้องได้ 10%ของเงินทุนโอ้วันนี้ฉันจะเอา100เหรียญ200เหรียญ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความกดดันนะฮะ ความกดดันต่อตัวเราเอง แล้วบางทีกราฟก็ย้อนไปย้อนมาไม่ได้เป็นไปดั่งใจที่เราคิดนะฮะ <laughs> ดั่งใจที่เราคิด ก็ ผมจะมาพูดถึงว่าแนวทางแล้วก็วิธีการในการเทรดของผมเนี่ย ผมทำยังไง ผมเทรดอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นหัวข้อที่2นะฮะ ก็ต้องขอ ย้ำนิดนึงนะฮะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามานะฮะก็ต้อง หาความรู้เกี่ยวกับการเทรดให้มากๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สวยงามอย่างที่หลายๆ คนคิดแน่นอน ไม่ได้เข้ามาเทรดปุ๊บแล้วได้กำไรปั๊บ ทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะฮะ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง แม้กระทั่งสถานการณ์เศรษฐกิจ สถานการณ์ข่าวนะฮะ ข่าวนอกตารางนะฮะ แล้วก็ลักษณะนิสัยของกราฟนะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการการเทรดของเขา เขาจะมี เรียกว่ามี indicator มีมุมมอง มีการมองกราฟ มีการวิเคราะห์กราฟแตกต่างกันไปนะครับ ก็ ส่วนตัวผมก็เคยผ่านมาหมดแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าสูงสุดกลับสู่สามัญจริง ๆ ตั้งแต่ ผมรู้เลยว่าการใช้อินดี้ในการหาจุดเข้าออเดอร์ก็เป็นวิธีช่วยได้ในวิธีหนึ่งนะฮะแต่ถามไปว่าบางทีเราเชื่ออินดี้ก็จริงเข้าออเดอร์ไปแล้วก็จริง แต่ทำไมกราฟมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ indicator มันบอกนะบางทีกราฟวิ่งสวนทิศทางที่ indicator บอกก็มีนะฮะสูงสุดคืนสู่สามัญของผมคือยังไงนะฮะก็ง่ายๆเลยครับผมส่วนมากผมจะใช้กราฟเปล่านะครับผมใช้มอง trend line trend line นี่สำคัญมากนะฮะแล้วก็อย่างที่2คือผมหาแนวรับแนวต้านถามว่าข่าวเกี่ยวไหมเดี๋ยวเราจะมาพูดในหัวข้อที่2เทรดอย่างไรคุยถึงหัวข้อที่2กันเลยก็แล้วกันนะครับครับสำหรับหัวข้อที่2นะฮะเทรดอย่างไรนะฮะอันนี้ผมขอพูดเป็นภาพรวมนะฮะผมยังไม่ได้แบบเปิดกราฟแล้วก็ทำเป็นคลิปสอนแบบดีๆให้พี่ๆได้ชมกันเทรดอย่างไรก็อย่างแรกนะฮะผมเปิดกราฟมาที่ time frame day 1นะฮะผมหาเทรนก่อนขีดเส้น trend line แล้วฮะหา trend line จะ trend line 1ทิศทาง2ทิศทางฮะให้มองใน time frame ใหญ่เป็นหลักนะฮะย้ำในว่าใน time frame ใหญ่นะฮะหา trend line พอรู้ trend line ปุ๊บเฮ้ยเทรนขาขึ้นเทรนขาขึ้นเล่นอะไรฮะเทรนขาขึ้นคือเล่น buy นะครับอ่ะขอย้อนกลับไปนิดนึงฮะในการเทรด forex เทรดทองนะฮะจะมีทั้ง buy มีทั้ง sell ก็คือว่าถ้าเรามองว่ามันจะขึ้นเราก็แค่รอเข้า buy เรามองว่ามันจะลงเราก็แค่รอเข้า sell นะครับ ก็อย่างแรกนะฮะหา trend line ใน time frame day 1นะฮะ1แท่งต่อ1ชั่วโมงเราก็ขีดเส้น trend line ไปเลยเปิดนะฮะหา trend line เสร็จเรียบร้อยปุ๊บอย่างที่2คือหาแนวรับแนวต้านก็ใน time frame day 1เหมือนกันฮะขีดเส้นแนวรับแนวต้านนะฮะใน time frame day 1นะฮะแล้วก็หาใน time frame 4ชั่วโมงนะฮะ1ชั่วโมงนะฮะหาไปจนถึง1ชั่วโมงถามว่าทำไมถึงขีดเส้นแนวรับแนวต้านเพราะว่าส่วนตัวผมใช้เส้นแนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่เป็นจุดเข้าออเดอร์นะฮะผมจะไม่ใช้ time frame M30 M15 M5 ผมจะไม่ใช้แล้วครับเพราะว่ายิ่ง time frame เล็กนะฮะกราฟสวิงมากหลายๆท่านจะรู้เลยว่าทองเนี่ยโอ้ทองวิ่งไวกว่าคู่เงินเป็น10เท่านะฮะกราฟจะสวิงมากผมจะใช้วิธีการโดยการลดความเสี่ยงนะฮะลดความเสี่ยงไงคือลดความเสี่ยงในการมอง time frame ที่ใหญ่ขึ้นลดความเสี่ยงโดยที่ว่าผมแทบจะไม่เล่น sell นะฮะถ้าเล่น sell ทีไรผมปิดกำไรไม่ได้หรือว่าพี่ๆลองไปดูกราฟย้อนหลังก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเราเล่น sell ใน time frame ใหญ่เนี่ยเราจะหาจุดปิดได้ยากมากเพราะว่าโดยส่วนมากเทรนมันจะเป็นขาขึ้นนะครับผมก็เลยลดความเสี่ยงอ่ะตัด sell ออกแล้วมองใน time frame ใหญ่และหาจุดเข้าออเดอร์ buy เท่านั้นนะฮะตามแนวรับแนวต้านใน H1 นะ H1 นะฮะ1ชั่วโมงต่อ1แท่งนะฮะแล้วก็ ซอยไม่เชิงว่าซอยครับ เรียกว่าแบ่งไม้เข้า ในเวลากราฟย่อลงมานะครับ ก็ยกตัวอย่างสมมติว่า กราฟย่อลงมาอยู่ใน time frame H4 เงี้ยฮะ H4 แล้วก็เป็นแนวรับใหญ่ฮะ ผมก็จะเข้าออเดอร์ตรงนั้นฮะ แล้วก็หาแท่งกลับตัวของกราฟนะฮะ แล้วก็ค่อยๆตั้งไม้ stop ไว้ เพราะว่า ถึงแม้กราฟกลับขึ้นไปก็ต้องขึ้นไป test ในแนวรับข้างบนอยู่ดีนะฮะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าแนวรับข้างบนของเราเนี่ย มันจะห่างกี่จุด1 300 300จุด500จุด1,000จุดก็ประมาณนี้ครับ ก็จุดนี้ก็จะเป็น gap หรือว่าเป็น ช่องที่เราสามารถหากำไรได้ในกรอบในระยะหนึ่งนะครับ ครับ ก็จะมาพูดถึง เรื่อง stop loss นะฮะ ถามว่าส่วนตัวผม stop loss ไหม เมื่อก่อนนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมใช้ stop loss แล้วก็พี่ๆหลายๆท่านคงรู้ว่าบางทีเราตั้ง stop loss ไว้ แล้วอยู่ดีๆ เอ้า มันคัดไม้เราไปแล้วอะ แล้วสุดท้ายไม้เรากลับมาไม่ได้ติดลบอะไรเลย แล้วกลับมาบวกกำไรด้วยซ้ำถ้าเกิดเรายังถือต่อ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ตั้งSL stop loss นะฮะ ส่วนตัวผมก็จะมองว่ามันขึ้นอยู่กับทุนของแต่ละบุคคลมากกว่า เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเงินทุนไม่เท่ากัน แต่ละคนมีประสบการณ์ในการเทรดนะฮะไม่เท่ากัน แต่ละคนตำแหน่งในการเข้าไม้ไม่เท่ากัน นะฮะ ส่วนตัวผมก็จะมองว่า พอร์ตของคุณเนี่ยทนลากได้แค่ไหนสมมติว่า คุณมีทุน 1,000 เหรียญนะฮะ คุณอาจจะแบ่ง 1,000 เหรียญเนี่ยเป็นเติมพอร์ตทีละ 200 300 ไปก็ได้นะฮะ แล้วก็ค่อยๆหาจุดเข้าออเดอร์ดีกว่า อันนี้คืออีกหนึ่งวิธีนะฮะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งอย่างที่ผมปั้นพอร์ตจาก100ไปพันเงี้ยผมก็จะปั้นจากโบรกเกอร์ที่ผมใช้ก็จะเริ่มต้นที่ 100 เหรียญนะฮะ 100 เหรียญผมก็ออก ออเดอร์นะฮะ MM ไว้ที่ 0.03 นะฮะ 0.03 อันนี้คือปลอดภัยสำหรับตัวผมนะฮะ ผมก็จะแบ่งไม้เข้าทีละ 0.01 ตามแนวรับ ใน time frame H1 H4 นะฮะ รอเข้า order buy นะฮะ พอจังหวะ โดยประสบการณ์ส่วนตัวฮะ เห็นว่ากราฟมันกำลังจะกลับตัวขึ้นไป แล้วก็ มองในเว็บ Finviz นะฮะ เห็นว่าค่าเงินของทองนะฮะ เริ่มอ่อนค่า ตรงนั้นแหละฮะ ผมก็รอเข้า ออเดอร์ buy แล้วก็รอให้กราฟวิ่ง กินออเดอร์ผมขึ้นไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีส่วนตัวของผมนะฮะ ต้องบอกว่าใช้ประสบการณ์ในการเข้าออเดอร์แบบนี้เหมือนกัน แต่ถ้าอย่างบางท่านนะฮะยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็แนะนำว่า รอเข้าไม้ทีละไม้ตามแนวรับแนวต้านดีกว่านะฮะ ไม่ต้องไปเล่นใน time frame เล็กครับ ส่วนตัวผมเลยมองว่า time frame เล็กอันตรายมากกว่าครับ แล้วก็มีความเครียดความกดดันในการรอเฝ้ากราฟมากกว่า เราเล่นใน time frame ใหญ่ฮะ เราแค่รอเวลา แล้วก็เราเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำอย่างอื่นไปนั่นนี่นู่นขับรถไปเที่ยวนั่นนี่นู่นได้ แล้วก็พอถึงเวลาเราค่อยมาเปิดดูนะฮะ แล้วอีกอย่างคือเวลามันลากนะฮะ มันก็ลากไม่เยอะ พอมันลากปุ๊บเราก็แค่เข้าไม้เพิ่มตามจำนวน ที่เรา MM ไว้ว่าเราสามารถเข้าไม้เพิ่มได้อีกกี่ไม้ นะครับถามว่าเรื่องข่าวนะฮะข่าวผมสนใจไหมผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ฮะเพราะว่าโดยเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยสมมติว่าข่าวแดงๆเลยกล่องแดงมา10ครั้งเนี่ย10ครั้งเนี่ยเทคนิคแนวรับแนวต้านเนี่ย มันจะโอ้ได้ผลแบบ 80-90% เลยนะฮะเพราะว่าท่านลองสังเกตดูฮะเวลาข่าวออกข่าววิ่งไปถึงไหนข่าววิ่งมาถึงแค่แนวรับ ข่าววิ่งมาถึงแค่แนวต้านวันไหนข่าวแรงๆเราก็แค่มองใน time frame ใหญ่แค่นั้นเองครับว่าหาแนวรับแนวต้านว่าข่าวจะวิ่งไปถึงตรงไหนจะวิ่งลงมารับแค่ตรงไหนนะฮะเราก็ไม่ต้องเฝ้ากราฟไม่ต้องมานั่งลุ้นโอ้รอเทรดตามข่าวนั่นนี่นู่นแล้วอย่างเวลากราฟข่าวออกวิ่งขึ้นปื๊ดเงี้ย พอข่าวจบผมทำยังไงผมก็หาตำแหน่ง sell ครับหาเวลา sell หาราคา sell นะฮะหา gap ตำแหน่งช่องว่างในการเข้าออเดอร์ sell นะฮะผมก็ sell นี่ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยถูกกับ sell เท่าไหร่ผมก็จะออกออเดอร์บางๆเบาๆหน่อยนะฮะ ก็โดยหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ ในเรื่องของ mindset นะฮะอย่างหลายๆคนก็จะมี mindset เกี่ยวกับการเทรดทั้ง mindset ดี mindset ไม่ดีแล้วก็ mindset ต่างๆนานานะครับผมก็ต้องบอกว่า อยากแนะนำให้ลืม mindset เก่าๆลืมความคิดเก่าๆมาก่อนแล้วก็ค่อยมาเริ่มใช้วิธีการเทรดที่เป็นแบบธรรมดาที่สุดสบายที่สุดนะฮะ ย่อแล้ว buy ย่อแล้ว buy นะฮะ ค่อยๆปรับ mindset ไปแล้วท่านจะชินเองท่านไม่ต้องโลภนะฮะ แล้วท่านมาดู ผลรวมต่อเดือนดีกว่าว่าท่านจะได้กำไรเท่าไหร่นะฮะก็อย่างสมมติว่าทุน100เหรียญของผมเนี่ยวันหนึ่งผมตั้งไว้เลยกำไรผม 3% ต่อวันนะฮะก็คือประมาณ3เหรียญต่อวันเดือนหนึ่ง20วัน20วันสมมุตินะฮะเทรด20วัน หรือว่าปิดกำไร20ครั้งนะฮะก็จะตก กำไรอยู่ประมาณ 60% ก็ถือว่าเยอะมากครับเยอะกว่าฝากธนาคารอีกด้วยซ้ำนะครับก็ บางทีครับเราเข้าออเดอร์นะครับเราไม่ได้ปิดแค่ 3% บางทีปิดต่อครั้งหนึ่งมากกว่า 3% ด้วยซ้ำ 5% 10% อย่างบางทีกราฟถูกทางนะฮะผมเข้าไปปุ๊บบางทีเป็น 50 หรือว่า 100% ในวันเดียวเลยก็มีนะครับก็ต้องขอฝากกับพี่ๆทางบ้านด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอสอนนะฮะให้พี่ๆทางบ้านได้เข้าใจวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดีกว่าครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ